ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของการประยุกต์ใชอ้อิติกลในการหาปริมาตรของทรงตันนะคะในตัวอย่างที่1น,นี่ก็ให้เอสพิจารณาทรงตัน S ที่มีฐานอยู่บนระนาบ X y ในจุดภาพที่1น,นะพิจารณา,าฐานของทรงตันที่อยู่ในจตุาจภาพที่1น,นะกับระนาบ X y โดยที่ฐานถูกปิดล้อมด้วยวงกลมที่มีสมการเป็น x กําลัง2บวก y กําลัง2เท่ากับ25นะคะอันนี้ก็จะเป็นวงกลม ที่มีจุดจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์แล้วก็มีรัศมีเท่ากับห้านะคะเดี๋ยวว่าฐานของอทรงตันก่อนที่เป็นรูปวงกลมนะคะในที่นี้สมมติว่าเรา,าเราว่าในสามมิติเลยนะคะว่าในสามมิติเลยใน,ในที่นี้เพื่อความสะดวกแล้วก็เห็นรูปของทรงได้ชัดทรงตันได้ชัดนะคะก็จะให้แกนในนี้เป็นแกน x นะคะเป็นแกน x ตรงนี้เป็นแกน y ว่าในสามมิตินั้นว่าในปริภูมิสามมิตินะคะแกนบนก็จะเป็นแกน z นะคะฐานของทรงตัน s นี้ก็จะอยู่ในจตุภาคที่1เท่านั้นนะบนริหน้ x y นะคะก็คือฐานก็จะอยู่ในบริเวณนี้นะคะฐานของทรงตันก็จะอยู่ในจตุภาคที่1ของระนาบ x y ฐานของทรงตันถูกปิดล้อมด้วย วงกลม x กําลังสองบวก y อ่า x กําลังสองบวก y วกําลังสองเท่ากับยี่สิบห้าวงกลมนี้มีจุดศูนย์กลางที่จุดเอ่อศูนย์ศูนย์นะคะก็วงกลมก็เป็นแบบนี้นะคะในระนาบ x y นะในในระนาบ x y แต่ในที่นี้เราพิจารณาเฉพาะวงกลมที่อยู่ในจตุภาคที่หนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะวาดวงกลมนี้เอ่อเราก็จะวาดวงกลมนี้เอ่อตรง บริเวณที่เป็นจตุภาคที่หนึ่งของระนาบ x y สมมติว่าเป็นตรงนี้เนี่ยนะคะนะคะนี่ก็จะเป็นวงกลมเป็นส่วนของวงกลมเป็นส่วนของวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางที่จุดศูนย์ศูนย์นะคะรัศมีเท่ากับห้าตรงนี้ก็จะเป็นห้านะคะจุดนี้ก็จะเป็นห้าแบบนี้นะคะฐานฐา,านของทรงตันก็จะอยู่เพียงเ,เท่ากับบริเวณนี้เท่านั้นอยู่ในจตุภาคที่หนึ่ง ของอระนาบ x y นะคะทีนี้พิจารณาภาพตัดขวางนะคะก็คือถ้าเรานำระนาบนะคะตัดและตั้งน,นำระนาบตั้งฉากกับแกน x นะคะและตัดแกน x นะคะที่ x เล็กสมมติว่านำระนาบนะคะตัดแกน x ที่ x เล็กแบบนี้ระนาบที่ตั้งฉากกับแกน x นะคะนำระนาบนะคะตัดทรงตัน ตัวที่ระนาบนั้นให้ตั้งฉากกับแกน x และตัดแกน x ที่ x เล็กแบบนี้สมมติว่าตั้งฉากกับตั้งฉากกับระนาบนี้ตั้งตั้งฉากกับแกน x นะคะตัดแกน x ที่ x เล็กนะคะก็บอกว่าเขาบอกว่าจะได้จะได้รอยตัดนะภาคตัดขวางของทรงตัน s บนระนาบที่ตั้งฉากกับแกน x นะ,ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็คือลักษณะลักษณะของลักษณะของเดี๋ยวเราเรา,เราตัดแบบนี้ นะคะก็นำระนาบนะคะนำระนาบตั้งฉากกับแกน x และตัดแกนนำระนาบตัดทรงตันนะคะแล้วก็ระนาบที่ตั้งฉากกับแกน x ตัดแกน x ที่ x เล็กนะคะก็จะได้รอยตัดนะคะรอยตัดของทรงตันบนระนาบหรือที่เราเรียกกาภาคตัดขวางของทรงตันบนระนาบที่ตั้งฉากกับแกน x เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ ทีนี้จะพบว่าฐานของทรงตันเนี่ยอยู่ในระนาบที่1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทรงตันก็จะอยู่เราตัวตัวทรงตันนะคะก็จะอยู่ระหว่างตัวทรงตันก็จะอยู่ระหว่างระนาบสองระนาบตัวทรงตันจะอยู่ระหว่างระนาบสองระนาบที่ตัดและตั้งฉากกับแกน x ที่ x เท่ากับ0นระนาบนะคะก็คือ บริเวณที่เป็นฐานนะฐานเน่เป็นบริเวณสูงว่าฐานเป็นบริเวณ R เนี่ยค่ะเนี่ยฐานคือบริเวณ R เนี่ยนะคะนะคะฐานคือบริเวณฐานคือบริเวณ R เนี่ยนะคะนคะคะก็จะถูกปิดล้อมทางด้านอ่าทางด้านหลังทางด้านหลังของทรงตันเนี่ยนะคะก็จะถูกปิดล้อมด้วยระนาบที่ตั้งฉากกับแกน x, x ที่ x เท่ากับศูนย์ที่ x เท่ากับศูนย์แล้วก็ด้านหน้าของทรงตันเนี่ยนะคะ ก็คือบริเวณ R ที่ด้านหน้าของบริเวณ R นะคะก็จะถูกปิดล้อมด้วยระนาบที่ตั้งฉากกับแกน x เท่ากับ5ที่ x เท่ากับ5นะคะภาคตัดขวางของทรงตัน S บนระนาบที่ตั้งฉากแกน x เี่ x เล็กเนี่ยก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะก็ให้หาปริมาตรของทรงตันปริมาตรของทรงตันปริมาตรของทรงตันที่ต้องการนี้ปริมาตรนะคะของทรงตัน S นะตามสูตรก็จะเท่ากับอนะิติเกลของฟังก์ชัน a ของ x อนะคะอันนี้เราอินทิเกรตที่กับตัวแปร x อนะคะอินทิเกรตที่กับตัวแปร x นะคะเพราะว่าเรานำระนาบตัดะระนาบตัดทรงตันนะะโดยที่ระนาบนี้ตั้งฉากกับแกน x แล้วก็ตัดแกน x ที่ x, เล็กนะเลกแบบนี้นะคะเอะ a ของ x อคืออะไรนะคะฟังก์ชัน a a ของ x ็ก็คือ,อพื้นที่ของภาคตตัดขวางนั่นเองนะคะ เอ็กเอของ x ตัวนี้นะคะก็คือพื้นที่พื้นที่ของภาคตัดขวางพื้นที่ภาคตัดขวางพื้นที่ของภาคตัดขวางของทรงตัน S อของทรงตัน S บนระนาบบนระนาบบนระนาบที่ตั้งฉากที่ตั้งฉากกับแกน x กนะคะกับแกน x อ่ที่ x เล็กที่ x เล็กตรงนี้นะคะเพราะฉันเอ่อตัวภาคตัดขวางของทรงตัน A s บนระนาบที่ตั้งฉากกับแกน x อ่านะคะตรงนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสฉันก็คือพื้นที่อ่พื้นที่ของภาคตัดขวางนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะซึ่งตามสูตรนะตามสูตรก็คืออ่าด้านคูณด้านใช่ไหมคะความยาวของด้านทั้งสองด้านคูณด้านแบบนี้ ทีนี้ความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเท่ากับเท่าหร่นะคะก็มาดูที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะในที่นี้ก็จะพบว่าตัวระนาบเนี่ยนะคะตัดแกน x ที่ x เล็กใช่ไหมคะก็จากที่ x เล็กเนี่ยนะคะพิจารณาแบบนี้ตรงนี้นะคะเราอาจจะพิจารณาเป็นบนบนบนระนาบ x y ตามปกติก็ได้นะคะแบบ x ตัวนี้ x ตัวนี้ y แบบเนี้ยนะคะ ตัวฐานของเราก็จะอยู่บนระนาบแบบนี้ตรงนี้เฉพาะที่จัตุภาคที่1นึ่งตรงนี้ก็จะเป็น5นะคะนี้5้านี้ศูนย์แบบนี้นะคะเรานำเ,าเป็นรอยตัดนะคะรอยตัดที่ฐานของระนาบนก็คือเส้นตรงตรง,ตรงนี้นะคะนี้ก็ตัดแกน x ที่ x เล็กนะคะเพราะฉะนั้นที่จุดนะคะที่จุดปลายนะที่จุดปลายด้านบนนะคะของส่วนของเส้นตรงสีแดงนี้ก็จะอยู่บนเส้นโค้งของวงกลม เส้นโค้งของวงกลมเนะี่ยมีสมการเป็น x กําลังสอบวก y กําลังสองเท่ากับยีนะคะที่จุดปลายจุดปลายเนี่ยก็จะมีพิกัดเป็นพิกัดที่หนึ่งก็คือ x พิกัดที่2อ่ะให้เป็น y แบบนี้นะคะโดยที่ x กับ y มีความสัมพันธ์กันดังสมการ x กําลังสองบวก y กําลังสองเท่ากับยี่สเพราะฉะนั้นความยาวนะคะ,คว,วะนะความยาวของด้านความยาวของด้าน ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะคะตรงนี้นะคะก็จะยาวทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ y นะคะก็นับจากศูนย์นะคะเริ่มจากศูนย์เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้นะยคะยาวเท่ากับ y นะคะรอยตัดของระนาบบนฐานของทรงตันนะคะก็จะเป็นความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็นภาคตัดขวางของทรงตันบนระนาบนะคะนี่ก็จะยาวเท่ากับ y เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปส mm ี hmm. ่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ก็เท่ากับด้านคูณด้านก็เท่ากับ y คูณ y เป็น y กําลังสองนะคะแต่ว่า ax เนี่ยนะคะก็จะเป็นฟังก์ชันของตัวแปร x เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน y ในรูปของตัวแปร x นะคะซึ่งในที่นี้ x กับ y ก็จะมีความสัมพันธ์กันดังสมการ x กําลังสองบวก y กําลังสองเท่ากับยี่สิบห้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ y กําลังสองจะได้ y กําลังสอง่นะคะ,ะได้ y กําลังสองเท่ากับ 25่สนะิลบ x กำลังสะก็สามารถที่จะเขียน y ายกำลังสองได้ในรูปของตัวแปร x นะคะก็เป็นเช่นเราก็จะได้ Ax Ax เท่ากับยีนะ้าลบ x กำลังสองก็อานำไปแทนในปริมาตรของในอินทิเกรตของอินทิกรัลที่เป็นปริมาตรของทรงตันนะคะ ax ก็คือ25่สลบ x กำลังสองอินทิเกรตเทีับตัวแปร x นะคะ เอกับ B ช่วงของการอินทิเกรตนะคะ A และ b ก็จะเป็นอรอยตัดนะคะก็เป็นรอยตัดของระนาบนะคะที่ปิดล้อมบริเวณ R ที่เป็นฐานของทรงตันนะคะในที่นี้นะคะก็พบว่า,าฐานของทรงตันนี้นะคะหรือทรงตันนี้ถูกปิดล้อมด้วยระนาบที่ตัดและตั้งฉากกับแกน x, x ที่เ่ากับศย์แบบนี้นะคะแล้วก็ถูกปิดล้อมอีกด้านหนึ่ง ด้วยระนาบที่ตัดและตั้งฉากกับแกน x ที่ x เท่ากับ5นะคะฉันที่ x เท่ากับ0กับ x เท่ากับ5เนี่ยค่ะก็จะให้ช่วงของการอินทิเกรตนะคะช่วงของการอินทิเกรตก็จะเป็นอินทิกรลของ25ลบ x กำลัง2อินทิเกรตเทียบ x จาก0ถึง5อันนี้ก็จะได้ปริมาตรของทรงตันตามต้องการต่อไปเป็นตัวอย่างที่2นะคะ ให้ S เป็นทรงตันที่มีฐานอยู่บนระนาบ x y ให้ฐานอยู่บนระนาบ x y โดยที่ฐานถูกปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y กําลังสองเท่ากับ 4x แล้วก็เส้นตรง x เท่ากับ5นะคะเดี๋ยวเราวาดฐานก่อนฐานว่าฐานบนระนาบ x y นะคะนในโจทย์กำหนดให้ฐานอยู่บนระนาบ x y ถูกปิดล้อมด้วยเส้นโค้งที่1คือ y กําลังสองเท่ากับ 4x y กําลังสองเท่ากับ 4x นี่เป็นเ,เส้นโค้งเป็นพาราโบลานะคะ พาราโบลาที่มีอันนี้เป็นกําลังสองที่ Y นะเพราะฉนั้นก็จะลักษณะพาราโบลาก็คือ,อก็จะเป็นพาร,โรา,ารบโบลาโค้งตะแคงซ้ายหรือว่าตะแคงขวานะก็มาพิจารณา ที่เครื่องหมายหน้ากําลังสองนะของ y ที่เครื่องหมายเป็นบวกนะคะอันนี้เราจะจัดอาจจะจัดรูปใหม่นะคะจัดรูปใหม่รูปของเซนหนึ่งศูนสี่ y กำลังสองก็ได้แบบนี้นะคะก็เครื่องหมายหน้าเครื่องหมายหน้าพจ์กำลังสองเป็นบวกเพราะฉะนั้นก็จะเป็นพาราโบลาตะแคงขวาส่วนจุดย่อยของพาราโบลาก็จะอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์นะคะก็ลักษณะของพาราโบลาก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือ y กำลังสองเท่ากับ4 x นีฐานถูกปิดล้อมด้วยเส้นโค้งพาราโบลาแล้วก็เส้นตรง x เท่ากับ5เส้นตรง x เท่ากับ5ก็เป็นเส้นตรงที่ขนานกับแกน y นะแล้วก็ตัดตั้งฉากกับแกน x ที่ x เท่ากับ5นะคะแบบนี้นะที่ x เท่ากับ5อันนี้ก็จะเป็นเส้นตรง x เท่ากนะับ5ตัวบริเวณที่เป็นบริเวณ R ที่เป็นฐานของทรงตันก็คือบริเวณนี้นะคะ กเ็เขาบอกต่อไปว่าอันนี้อันนี้เป็นรูปลักษณะของฐานของทรงตันนะคะจากนั้นก็นำระนาบนะคะนำระนาบตัดทรงตันนำระนาบตัดและตั้งฉากกับแกน x นะคะก็จะได้รอยตัดหรือว่าภาคตัดขวางภาคตัดขวางของทรงตันบนระนาบที่ตั้งฉากกับแกน x เ,เป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะเ,เดี๋ยวเราวาดรูปของ ทรงตันเอสใน3มิตินะคะสมมุติว่าให้เป็นลักษณะแบบนี้น,นี่จะวาดแบบนี้นะคะ,ะเพื่อความสะดวกนะน,นี่ให้เป็น x นะตัวนี้เป็น y กดมือขวานะคะอันนี้ก็เป็นแนะกดมือขวานะคะเอะ x ที่เป็นบวก y ที่เป็นบวกนะ y ที่เป็นบวกจะอยู่ด้านในนะคะอยู่ด้านทางด้านเข้าไปทางด้านหลังนะคะทีนี้ทรงตันนี้ก็จะรู้ว่าฐานก่อนนะคะ เป็นพาราโบราปลายเปิดไปที่ x นะที่เป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะของพาราโบราก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้พาร,ราโบราที่มีจุดยอดที่จุด0ูนะคะแล้วก็นี่เป็นพาร,ราโบรา y กํลังสองเท่ากับส x นะ y กํลังสองเท่ากับส x นะคะแล้วก็ถูกปิดล้อมด้วยอีกด้านหนึ่งด้วย ด้วยเส้นตรงนะเส้นตรง x เท่ากับ5อ่ะนี่เป็นเส้นตรง x เท่ากับ5นะคะเส้นตรง x เท่ากับ5แบบนี้ตรงนี้นะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นฐานเป็นฐานของทรงตันนะคะถ้าเรานำระนาบนะคะตัดทรงตันระนาบตัดและตั้งฉากกับ ทรงตันนะคะที่ที่ x นะรอยตัดของระนาบอ่าโอเคนี่ค่ะตัวนี้นี่ก็จะเป็นรอยตัดของระนาบนะคะนำระนาบตัดและตั้งฉากกับแกน x ที่ x เล็กนี่เราจะอินทิเกรตเทียกับแกน x นะคะก็จะได้อ่อปริมาตรนะได้ปริมาตรปริมาตรของทรงตัน s ปริมาตรของทรงตัน s นะตามสูตรนะคะก็เท่าก,กับอินทิกรลของ ax อินทิเกรตเทียบ x x จาก a ถึง b นะ ax คืออะไร ax ก็คือภาคตัดขวางพื้นที่ของภาคตัดขวางนะพื้นที่ภาคตัดขวางพื้นที่ภาคตัดขวางของทรงตัน s บนระนาบของทรงตัน s นะบนระนาบบนระนาบที่ตัดที่ตัดและตั้งฉากกับแกน x ที่ตัดและตั้งฉากกับแกน x ตั้งฉากกับแกน x กับแกน x tx tx เ x. ล็กนะคะในที่นี้ตามโจทย์นะคะบอกว่าภาพตัดขวางเนี่ยเป,ปงงเ,ปปเป็นรูปครึ่งวงกลมภาคตัดขวางเป็นรูปเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะก็ก็จะประมาณนี้ก็จะวาดเป็นรูปครึ่งวงกลมนีคะนะรอยตัดนะคะนี่เป็นรอยตัดของ ทรงตันเอสบนระนาบนะคะบนระนาบก็โอเคก็จะได้พื้นที่นะพื้นที่ของภาพตัดขวางเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ของครึ่งวงกลมพื้นที่ของครึ่งวงกลมพื้นที่ของครึ่งวงกลมก็พื้นที่ของวงกลมก็คือพายคูณรัศมีของวงกลมยกกําลังสองนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ของครึ่งวงกลมก็จะเท่ากับพายคูณด้วยรัศมีรัศมีของวงกลม รัศมีวงกลมทั้งหมดกําลังสองส่วนสองเป็นเซนหนึ่งส่วนสองแบบนี้นะคะก็จะหารัศมีนะคะรัศมีของวงกลมนะะโอเคที่นี้กลับมาดูที่รูปนะคะก็คือวงกลมนี้นะคะก็จะมีจุดศูนย์กลางอยู่บนแกน x นะคะจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้อยู่บนแกน x มาอยู่บนแกน x แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพิจรารณารัศมี ของวงกลมนี้นะคะในส่วนทีอ่อยู่ทางด้านแกน y ที่เป็นบวกฉะนั้ก็พิจารณาตรงนี้นะคะพิจารณาตรงนี้นะคะที่จุดนี้นะคะที่จุดตรงนี้นะคะเป็นจุดที่อยู่บนเส้นโค้งพาราโบลาเป็นจุดที่อยู่บนเส้นโค้งพาราโบลา y บา y กำลังสองเท่ากับ4 x นะคะที่จุดนี้ก็จะมีพิกัดนะะพิกัดที่1ก็คือ x ะะพิกัดที่2คือ y ะะเพราะฉะนั้นรัศมีของวงกลมเนี่ยนะคะ y ก็คือตรงนี้นะคะพิจารณาจาก y ตรงนี้แนะ้ตรงนี้ก็จะเป็น y นะคะตรงนี้ก็เป็น y นะคะเพราะฉะนั้นรัศมีของวงกลมเนี่ยนะคะก็จะยาวเท่ากับ y หน่วย เราพิจารณา y ในส่วนที่เป็นจำนวนจริงบวกนะคะทางด้านอยู่ที่เหนือเหนือแกน x นะคะก็จะได้รัศมีของวงกลมเนี่ยเท่ากับ y กะะ็ะะจะได้พื้นที่ของอครึ่งวงกลมเท่ากับเซนหนส่วนสคูณพพยรัศมีคือ y y ยกกำลังสองนะคะทีนี้เอเนะคะเป็นฟังก์ชันของตัวแปร x ก็จะต้องเขียน a ในรูปของตัวแปร x ในที่นี้เราเขียน a เท่ากับ1ส่วน2ไพคูณ y กําลัง2แต่ว่า y และ x มีความสัมพันธ์กันดังสมการเนี่ยค่ะ y กําลัง2เท่ากับ 4x นะเราได้ y กําลัง2เท่ากับ 4x เพราะฉะนั้นก็จะได้พื้นที่ของภาคตัดขวาง a ของ x เนี่ยค่ะจะเท่ากับเซน1ส่วน2นะค,คูณไพ y กําลังงเท่ากับ 4x ซึ่งเท่ากับ2ไพ x ได้ ax เท่ากับ2าย x ก็แทนลงไปในการหาปริมาตรของทรงตันเนี้ mm hmm. ก็จะเป็นอ mm ินทิกรลของ2งพเออินทิเกรตที่กับตัวแปร x นะคะนี้ดูช่วงของการอินทิเกรตช่วงของการอินทิเกรตก็จะดูทรงที่ทรงตันนะคะดูที่ฐานก็ได้นะคะซึ่งเราพบว่าอันนี้จะพิจารณาตัวแปร x อนะคะเราอินทิเกรตที่กับตัวแปร x กนะก็จะต้องดูที่แกน x อกนะคะก็พบว่าบริเวณอของบริเวณที่เป็นฐาน บริเวณที่เป็นฐานของทรงตันเนี่ยนะคะก็เริ่มจาก x เท่ากับศูนย์นะคะถึง x เท่ากับห้านะคะก็คือทรงตันเนี่ยถูกปิดล้อมนะทางด้านซ้ายนะคะด้วยระนาบที่ตัดและตั้งฉากกับแกน x ที่ x เท่ากับศูนย์แล้วก็ทรงตันถูกปิดล้อมทางด้านขวาด้วยระนาบที่ตัดและตั้งฉากกับแกน x ที่ x เท่ากับห้าเพราะฉะนั้น x เท่ากับศูนย์กับ x เท่ากับห้าก็จะให้ช่วงของการอิทรนะะอทิเกรตอินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงห้า ก็จะได้ปริมาตรของทรงตานตาต้องการ